นะครับเปิดทริปอ่างซับประดูนะครับวันนี้ตอนหกโมงห้าสิบเอ็ดครับ วันนี้มี สามคนนะครับมีน้องฟอร์ดน้องเอ็มแล้วก็ผมครับ ไป ยาวๆเลยครับวันนี้ ระวังทาง เราดูวันนี้ว่าจะได้สักกี่โลครับ โอ้ โอ้ยหลันท้ายกอง ช่วยเราซับได้เยอะ ไป ไปไม่ต้องไปกลัวไปเลยนั่นแหละ เออ เป๋บ้างอะไรบ้างช่างมันไป โอ้ยเชี่ยไอ้ฟอร์ดฟอร์ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีรถมีรถไอ้นั่นด้วยวะไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่มาทำอะไรกันเนี่ย ฟอร์ดล้อฟอร์ด
ภัยครับ
พันพันไว้ดีๆแล้วเก็บไว้ในกระเป๋า
เกี่ยวมาปะ
เดี๋ยวพี่ถือนะเดี๋ยวพี่ถือไป
เฮ้ยเก็บไว้ในกระเป๋า เดี๋ยวดู อิชะ อิชะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเลยสิอย่าเบรก เบรกแล้วมันจะเหวอ โอ้โหน้ำเยอะมากครับวันนี้ เอาดิเอาดิ เอาดิ มันเบรกเว้ย มันเบรกทำไมวะ เบรกทำไมเอ็มไปได้ไปเลย ไม่ลึกไม่ลึกตรงนั้นอ่ะฟอร์ดไม่ลึกเห็นไหม ไม่น่าลงเลยกูบอก ไม่ล้ม ไม่ล้มเห็นไหม ล้มได้ยังไง หุยมะเฟืองกำลังสุกเลย
เฮ้ยต่อไปนี่สนุกแล้ว
มะเฟืองกำลัง มันโดดอย่างเดียวเลยเอ้ย มันโดดอย่างเดียวเลยเว้ย ไป ไปไป ว้า เอ็มครับเอ็มครับถอยกันครับตั้งหลักกันครับ มีถอยตั้งหลักกันครับ
ว่าไงวะ
one two three go
โอ้ยรอดโอเค
เฮ้ยมันเก่งอย่างเลยวะแล้วพี่จะรอดไหมเนี่ย เอ้ย
เฮ้ยมันรอดเว้ยหลุดเลย
ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยสัตว์
เฮ้ยมันรอดเฉย
ดู ดูเป็นเต็มหน้าพี่เลยดู
เฮ้ยมันรอดเฉยว่ะเฮีย
ไปครับ เหี้ยเอาอีกแล้วยังไม่ทันไรเลย
หลุดเลยอะ
เอ็มครับเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
ตี ฟอร์ดเป็นไงบ้างวันนี้
ทางสบายครับพี่
เขาเคยเห็นหนุมานคุกฝุ่นไอ้นี่อะไรนะ หนุมานคุกขี้โคลน
หมูคุกฝุ่น
เอาหมูขี้ขี้โคลน ดูตูด ดู
ใส่เสื้อขาวด้วย
ดูพี่บอกให้ขี่แต่มันจะเข็นเข็นพี่เหนื่อยดิเอ็มเอ็มเข็นมันเหนื่อย เปิดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูเฮีย
เปิดเลย
บอกขึ้นมาได้ไงวะ
เออ ลูกสามแล้วอ่ะมันแก่แล้วอ่ะ ต่อเลยครับ ไปดิ ไปสิ ไปสิ อะไรกันเนี่ยฟอดไปสิเลือกลายเองเลย เลือกลายเองเลย เอ็มมันไอ้บอดมันแน่เอาเอ็มไปดิอย่าไปยอม
ไม้ไหนวะเนี่ย
ลายไหนก็ได้เลือกเอา เลือกเอาเลยไอ้ฟอร์ดยังไปได้เมื่อกี้
ลูดเลยอะ
เฮ้ยแล้วกูจะไปลายไหนวะไอ้สัตว์ แล้วกูจะไปลายไหนวะ จมเหมือนกัน เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยเนี่ยตรงนี้บทพิสูจน์ลูกผู้ชาย เนี่ย โอ้โหโคตรมันเลยนะตรงนี้ไปครับ เร็วๆนะเร็วๆนะ เฮ้ยมันรอดมันรอดต่อเลยต่อเลย นั่นแหละ
เฮียแม่งโคตรรูดน่ะ
one two one
ไม่ได้ไม่ได้ลื่นลื่น
two one one two one two three go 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 มันไปได้ของมัน
เฮียแม่งลื่นจัดเลย
เออ แม่งหาเว้ย
มันเป็น มันเป็นเนินหินนะแล้วแม่งลื่น
พอแล้วขี่แล้วขี่ต่อได้แล้วขี่แล้วขี่ได้แล้วไป ไปเอ้ยเลยยาวเลย
ขาหายไปไหนเลย
เส้นทางผาตับแตกนะครับ หรือเขาตาอูนะครับดูเส้นทาง นี่
ขาหายไปไหนนึง
ดีกีเจ้าของร้านทั้งนะครับพามาตกระกำลำบากครับดู เอ็มครับน้องฟอร์ดนะครับผม
ขาแว่นหายไปไหน
<laughs> ขาหายใส่เข้าไปอยู่ในพุง <laughs> เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับน้ำตกหินเพลิงครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เอ็มครับน้องฟอร์ดครับ นี่ ไปไหนสบายแล้วฟอร์ดทีนี้มึงขี่ได้ขนาดนี้ นั่นแหละนั่นแหละอย่าไปกลัว ไหลไปเรื่อยๆอย่าไปหยุด โอ้โหนายแน่มาก ดังปักเลย <laughs> โอ้ไป นั่นแหละอย่าไปหยุด ไม่แหกอย่าหยุดไป ไปนั่นแหละโอ้โหแม่งสุดยอดไอ้เหี้ยหนาม <laughs> ไอ้ลื่นไอ้สัส ไอ้เอ็มอยู่ไหนวะ เออไปได้ไงเนี่ยลงหนามตรงนั้น <laughs> แม่งดงหนามที่สุดไอ้สัสเนี่ย แม่งมุดไปได้ยังไงวะ เอ็ม ไอ้ฟอร์ดแม่งโหดว่ะ เอ็มคิดดู เอ็มคิดดูเนี่ยน้ำเนี่ยมันไปได้ยังไงก็ไม่รู้
รูดเลยอะ
พี่ยังจะยืนดู
ก็เฮียบอกไปเลยไปเลยอย่าหยุด
เฮียไม่จะยืน โอ้
ไปไงวะเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้มันไปยังไง
ผมไม่รู้อ่ะผมใส่ไปเลยอ่ะ
มัน โอ้ ไม่สุดยอดอ่ะ
ครับพี่ มุดไปเลยอ่ะ
เออ ไปต่อเลย ไฟกำลังลุกครับไป สุดยอดนั่นแหละดันไป เออถูกแล้วทางนั้นแหละถูกแล้ว โอ้ ไปยาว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 มันไม่ล่วงอย่าหยุดโอเค แม่งต่อได้วะ แม่งสุดว่ะ ดันไป โอ้โหรอบนี้มันมาแบบ skill ขั้นเทพแล้ว ย่อเข้าไปดันไป ดันไปนั่นแหละขึ้นไปเลย ไปแต่ที่มันจะมาถึงนี้ มันเผ็ดเยอะใช่ไหม โคตรอ่ะจะบอกเลย เอ็มไม่ได้มาไม่เห็นช็อตเด็ดเลยเอ็มตามฟอร์ดเนี่ย มันจะได้เห็นช็อตเด็ดเยอะ ไปไป ไปตามกันไปนี่แหละสนุกดี ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปกันยังไงวะ ไปเอ็มจีเลย จี้ดิ เออ โอ้โหโอ้โห
ลุยป่าโพดไปเลย
คุยปากกระเพาะไปเลยใช่ บิดไปมันช้าเนี่ยบอลช้าแม่งไม่หนุกว่ะ ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วเอ็มเร็ว ช้าไม่หนุก เร็วดิ ไปเอ็มหาลายแซงดิแม่งยิงมันก็ไม่สนุกดิไป โอ้โห ไป เอาดิ รอดูเอ็มอย่าหาลายแซงได้ไหมครับ แล้วก็รอดูน้องฟอร์ดจะให้จะเปิดลายให้เอ็มแซงไหมครับรอดูครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 บังลายไว้บังลายไว้เร็วเร็วเร็วเร่งเร่งเร่ง เร็ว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  ไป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 เฮ้ยเฮ้ยบังลายไว้ดิ อย่าให้มันแซงดิเออ นี่ความสนุกมันอยู่ตรงนี้ ลูกศรแดงลูกศรแดงจับลูกศรแดงเลย ไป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  ไปดิไปดิไปดิเร็วดิเร็วดิเร็วเร็วเร็วอย่าไปยอมพออย่าไปยอมพออย่าไปยอมดิเร็วดิ
ขาหมดแรง
เร็วดิ
ไม่หลุดเลยว่า
เร็วดิโอ้
ไปตามเฮียไป
อะไรวะ
เป็นเซ็ตไป
มามาไหลๆมาค่อยๆไปเรื่อยๆแต่นี้พักช่วงพักช่วงพักเบรกครับพักเบรก พักเบรกเราก็จะค่อยไหลๆไปนะครับแต่เราไม่หยุดนะ